เจ๊
แล้วเกงยีนใครมาใส่
เกงยีนเขา
เกงยีนใครนะ
เกงยีนเขา
เขาคือ อ๋อ
ดูข้างหลังดิ
อะไร
ป้ายอะไม่ใช่แล้วของ
ว่าแมงเกงยีนมันดูดีจังเลยวะ
ใช่แล้ว
ก็ใส่ด้วยกันทำไมอ่ะตู้เดียวกันเนาะ
เหรอ
ใช่ ตู้เดียวกันโอ้ยลูกค้ากางเกงเวทปอยชาย
โอ้โห ตัวแรกก็ ซี เค เลยวะ
ไม่ค่อยได้รีวิวเลยช่วงนี้จนลูกค้าถามหาแล้ว
ซี เค
ไหนเดี๋ยวก่อนตัวแรกมาก็แบรนด์ ซี เค เลย ใครที่รอใครที่ถามหารีวิววันนี้จัดให้แล้วนะ
เอ้า อะไรไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอโชว์กันแป๊บนึงตัวนี้สวยมาก สวยมากทรงสวยมาก เพราะว่าเขาเป็นของอ๋อแบรนด์ ซี เค เลยนะตัวนี้ ซี เค ค่ะ ซี เค แล้วเขามีมี ซี เค ตรงนี้ด้วยนะ
เนี่ยป้ายอยู่ข้างใน
เนี่ยนะพี่
ป้ายในกระเป๋า
เออเห็นแล้วโชว์แล้วเมื่อกี้ ซี เค ตัวแรก ซี เค ไปเลยใครรับตัวรีวิวจัดมา ร้านเปิดให้บริการปกตินะคะลูกค้า กางเกงเวทปอยเดี๋ยวเพิ่งนะพี่เบนเนี่ยดูพี่ ทรงสวยๆคือผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้นะคะ
อะไร
ตัวนี้เป็นของงานงานแก๊ปค่ะพี่งานแก๊ปค่ะ แบรนด์ห้างแบรนด์แบบ แบรนด์ดีผ้าดีผ้าสะอาดนะ เอาอะไรจ๊ะ ป้ายไหน โอเค อาเบอร์คาบี้เนี่ยพี่เบนซ์
ไหน
เนี่ยลูกค้าขากระบอกตัวนี้ของ Banana Republic ค่ะคือมันเป็นแบรนด์ดีนะคะแบรนด์ห้างคือ
โอ้
เนี่ยเห็นตามหากันนะ Abercrombie อะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ย จริงๆอ่ะใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะลูกค้า กางเกงเวทพอยต์เนี่ย ซี เค อีกแล้วทุกคน อุ้ยแล้ว ซี เค ทรงสวยด้วยสีสวยด้วยตัวนี้ ซี เค ค่ะ ซี เค ตัวที่สองค่ะพี่ใครรับจัดได้เลย ซี เค ตัวที่สองค่ะ ซี เค ซี เค ผ้าดีนะลูกค้ากางเกงเวทปอยป้ายส้มขายดีมากคือแบบจริงๆอ่ะถ้าไม่เห็นรีวิวสั่งได้เลยไม่ต้องถามหากันเลยเพราะว่าหนูมีของเยอะมากนะคะ ของลงใหม่เยอะมากนะคะ โอนาวีตัวนี้สวยอ่ะตัวนี้เป็นทรงลุง
โอเค
ไหน
ตัวนี้เป็นทรงลุงเลยนะคะ โอ้นาวี
ขาโป้ เหมือนขาโป้เลย ขานี้มันเป็นกระเป๋านี่ไง
เออ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ Wrangler ค่ะ Wrangler Wrangler ไซส์หล่อนะตัวนี้ ลูกค้า สามพันเจ็ดร้อย นะ รุ่นนี้
ตัวนี้ทรงช่าง
ได้ประมาณ หนึ่งร้อย ตัวได้เลย ลูกค้าดู
เก็บโป้ไว้อย่างนี้ อืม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 
ประมาณ หนึ่งร้อย ตัวค่ะ ไซส์กำลังดี สามสิบถึงสามสิบแปด บวกลบ อุ้ยตัวนี้หล่อจังเลย พี่กางเกงเวทพอยต์มันใส่ได้ตลอดนะ ใส่ทำงานใส่เที่ยวได้หมดนะคะ ดูดิ ทรงสวย ผู้หญิงก็ใส่ได้ ตัวนี้เป็นของเอ่อ Hollister ค่ะ Hollister แบรนด์นอกผ้าดีนะพี่ เนี่ย กางเกงเวทพอยต์แบบเนี้ย แบรนด์ของ เอช แอนด์ เอ็ม อ่ะ หนูไปดูนะพี่ เกือบ สองพัน นะ ตัวหนึ่งพันปลายๆนะคะ มือหนึ่งนะ พันปลายๆเลยนะคะ ฮะ อะไรนะ ตัวละแปดสิบ
ไม่ฉันช่วย ฉันเป็นหายเขา
เนี่ย อ่ะ พี่ดูดิ
เออของเรา
เนี่ย หนูก็ใส่นะ จริงๆ ปกติหนูก็ใส่เวทปอยมาทำงาน แต่วันนี้ใส่ยีนเฉย
พอใส่เวทปอยออกมาเป็นอะไร
ทรง ทรงลุง
ทรงลุง
ใส่เวทปอยทรงลุง
พี่ซื้อของเร็วๆ ตู้มาแล้วเนี่ย
Dockers เนี่ยพี่แบรนด์ Dockers อะ
แล้วตอนดับแล้ว
ลูกค้าหนูคนนึงนะ ชอบมากเลยแบรนด์เนี้ย เขาบอกผ้าดี
ใหม่เนาะ
ใช่ แล้วคือเวลาเขาไลฟ์สดเขาบอกลูกค้าแย่งกัน เอฟ เลยนะ ถ้าเป็นแบรนด์เนี้ย งานเดินป่า งานเดินป่า เดินป่า มันมีแต่งาน
เดินในเมืองไปก่อนพี่ช่วงนี้
<laughs> มันเป็นแบบเดินป่าล้วนๆ มันไม่มีอ่ะลูกค้า
อุ๊ยแต่ทรงสวยนะพี่ สีมินิมอลครีมที่แบบน้องๆชอบเลยอ่ะ
อืม โทนเนี้ย
เนาะเรียกอะไร earth tone เหรอ
อืมเออ สีแบบ
เขาเรียก earth tone เหรอพี่ สวัสดีทุกคนนะครับ
กางเกงเวทปอยอ่ะ เขาจะออกสีโทน โทน โทนประมาณนี้นะคะ
อืมขากระบอก
ใช่ เขาจะไม่ได้ออกเป็นสีแบบฉูดฉาด
สูตรศาสตร์
ฉูดฉาด สีแดงสีอะไร
รีวิวส่งฟรีนะทุกคน
เป็นไม่เป็นไรค่ะ ของไปหาตรงรีวิว
อุ้ย Dockers อีกแล้วเธอ
ใช่ เนี่ย แบรนด์ห้าง แบรนด์ดัง แบรนด์ดีๆ ทั้งนั้นนะคะ ผ้าดีด้วย
สวยครับ คนหรือของพี่เอ็ม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เอ็มบอกไปดีกว่า
เต็มบอกผ้าเต็มบ้านนะตอนนี้
พี่เอ็มเร็วๆ เมื่อวานโดนหวยกินเนี่ย วันนี้ไม่มีตังค์เลย
ไม่มีแรงทำงาน
อ๋อสวัสดีค่ะพี่จิราพร
เนี่ยทรงเนี้ยแล้วเป็นของ Wrangler เนี่ยตัวที่สองนะ
อู้ทรงสวยจังเลย
ใช่มันเป็นแบบเหมือนคล้ายๆขาต่อเลยอะ
เนาะ
แต่ไม่ใช่เฉยๆ
คล้ายๆเลยอ่ะพี่ detail สวยมากเลย
ของ Wrangler
พี่แจ๊คสวัสดีค่ะ คนหรือของคะสวย
สวัสดีค่ะ
เสียงหัวเราะเสียงหัวเราะคนหรือของ
หัวเราะอร่อยเนาะ
หวานเจี๊ยบ
อร่อยจริง นี่ขนาดถูกหวยกินนะยังหัวเราะอร่อยขนาดนี้ คาโก้เออลืมบอกไปลูกค้านี่รีวิวมากลางคลิปแล้วลืมบอกไปว่าป้ายเนี้ยเขามีลุ้นคาโก้ด้วยนะ
อะไร ว่า คนก็สวยพี่เอ็มขอบคุณค่ะ พี่แจ็คบอกกางเกงจ้ะอ๋อเหรออุ้
โอ้โห
ย ช็อต feel กลางไลฟ์เลยนะ
พูดความจริงอีกแล้ว แรงเลอร์
ไม่เข้ามาเหรอ พี่แจ็ค
เนี่ยลูกค้าดูมีคาโก้ให้ลุ้นลืมบอก
ใช่คาโก้กระสอบเท่าไหร่พูดไปน้องมุก
โอ้ตอนนี้เขาเก้าพันห้าไปแล้วคาโก้ล้วนน่ะ
เอ อ พี่แจ็คว่าจะเข้ามาไม่เข้ามาเหรอ ดูกางเกงขาสั้นหน่อยขาสั้นมีแต่ชายหญิงนะจ๊ะคุณพี่รีวิวขายไปยัง
นี่สีดำขายแล้วขายแล้ว
ไม่ต้องห่วง พรุ่งนี้ของลงอีก คุณพี่ลงไม่หยุด ต้องรีบขายเมื่อวานโดนหวยกิน ใครถูกหวยมั่งปะลูกค้าจะเมามวย
ดูดิแก๊ปอีกแล้วเนี่ยได้แก๊ปอย่างเงี้ยสามตัวแล้วนะพี่แบรนด์แก๊ปแบรนด์ดีนะคะ
ช่วงนี้งานเต็มเลยอ๋อพี่แจ็คก็งานเข้าอ่ะ
โอ้ งานเข้าแถวบ้านเรียกงานเข้า
สวยอะสี earth tone แม่แล้วบอกจะมาเข้ามาเอาของไปขายแค่นี้ยังงานเต็มเลย
พอเวลาที่ไหนใช่ไหม
เออ
อุ้ยเนี่ยลูกค้าเอ้ยเอา
สีเข้มสีอ่อนมีหมดนะคะ
ทรงลงสวยๆอืม
ราคา สามพันเจ็ดร้อย คุณพี่ รีวิวส่งฟรีนะ ไม่มีค่าขนส่งนะจ๊ะ
ประมาณร้อยตัวนะลูกค้า
ขาต่อด้วยวะ
แอล แอล บี เฮ้ยแน่เบนก็ใส่
ทอมมี่ค่ะลูกค้า
อุ้ยขาโก้ขาต่อ
เนี่ย แบรนด์ทอมมี่เนี่ยอะลูกค้าดูดิออกแบรนด์แบบห้างแบรนด์ดีๆแบรนด์ดังๆลูกค้าเอาไปขายหนูเห็นเขาเออหนูเห็นเขาไปไลฟ์กันนะพี่เขาได้ราคากันนะ
ทำราคาเนาะ ขาต่อค่ะ แล้วเป็นคาโก้ด้วยอย่างเงี้ยแพงนะพี่ ลูกค้าเอาไปจับราคาได้นะคาโก้ขาต่อ
ใช่ คิดดูว่าเวทปอยอ่ะแต่มีคาโก้ให้ลุ้นนะพี่คาโก้ก็คือ
Special มาก
กำไรแล้วล่ะเออ
เอช แอนด์เอ็ม อู้ทรงสวยมากเลยเธอดูดิ ดูสีดิ
อืมสีเนี้ยสวยฉันชอบ
สีนี้สวยมาก
ฉันชอบความสีแบบ
รีวิวยังว่างไหมคะ รีวิวยังว่าง
ยังว่า
จะมีใครบ้างจับจอง
เอาเลยพี่เอาเลยก่อนที่จะร้องอีกแล้ว
<laughs> ก่อนที่จะยาวกว่านี้นะ
เร็วๆเลยนะ
รีบพิมพ์รับเลย พี่รับรีวิวจ้าเอาเห็นไหม
อ๋อ ไม่ทันแล้วเห็นไหม
คนถามไม่ทัน ขอบคุณนะคะคุณพี่ขอให้ขายดิบขายดีจ้ากระสอบใหม่ได้เลย
พี่ พี่อะไรเนี่ย พี่ พี่ณฤ
อ้าวมุกเขาทักเธอแล้ววันนี้
นารุพร
ไม่อวยพรให้เขาเหรอ
ตกใจหมด ดีเกือบไปแล้วเมื่อกี้ เกือบมาแล้ว
บ่นเขาไงไม่ทักเธอหลายวันแชปค่ะ
เกือบอุทานออกมาแล้ว
ของดีแล้ว อุ้ย Dockers
ตัวนี้เป็นของ Wrangler ค่ะพี่ เป็นไงนี่ Wrangler ป้ายเต็ม
ไซส์ประมาณไหน
ของผู้ชายพี่ไซส์อยู่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบแปด บวกลบนะคะ บางตัวก็มีตัวเล็กๆอยู่นะอืม
แปดสี่สิบ อะไรเงี้ยพี่
โปโล
โปโลอีกแล้วครับ
เนี่ยดูสิพี่ คือหนูเจอแบบ
โจเซฟ
เนี่ย แบรนด์โปโลค่ะ มันเป็นแบรนด์ต่างประเทศอะพี่
ใช่ ป้ายหนังอย่างสวยเลยอ่ะพี่จ๋า ดูดิ หูทรงสวยมากเลยนะ ตัวไหนทรงสวยดีไซน์สวยผ้าดี พี่จับคัดแยกทำราคาได้เลยนะ
เนี่ย พอยขายดีนะ
หอมจังเลยอ่ะ
พี่เจน
หอมจังเลย
เจนลวนไก่อยู่ เวทปอยขายดีพี่ขายได้ทั้งปีทั้งชาติ
ฉันแวะซื้อนี่มาไง ซอสมะเขือเทศมากินด้วย เอ้ย ซอสพริก มันจะเข้ากัน
ใครสนใจสั่งได้เลยรุ่นนี้มีของพร้อมส่งเยอะค่ะพี่ ไม่ต้องรอ
แล้วรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เราขายดีมากๆ
ลีตัวนี้
ทรงช่าง
บอกเลยว่า งานนี้เลย นี่ ใครเจอก็
ทรงช่างครับ
ก็กำไรไปค่ะ ใครเจอทรงช่าง ใครเจองานแบบ น้องเด็กช่าง
เนาะมันจับราคาได้หลายร้อยพี่
ใช่
อย่างธรรมดาก็ขายได้แพงนะ ตัวไหนเปื้อนตัวไหนเลอะเอาไปซักอีกทีได้นะ เอาไปคลีนเอาไปทำเพิ่มนะจ๊ะ
โอ้พี่มือสองอ่ะ
ไม่เอาเอลวีนะ
ถ้าพี่เอาไปแล้วซักรีดนะดีเลย
เขียวมอสเขาเรียกเขียวมอส
เขียวมอสเหรอ
เขียวมอส
อะไร
แล้วเขียวเขียวมัทฉะ
ถ้าลงตอนที่แหละ เจ อาร์ ยานกแก้ว
หมดหมดหมด เจ อาร์ หมด
นกแก้ว
หมดแล้วหมดแล้วรุ่นสุดท้ายขายแล้ว
มาเร็วๆคุณพี่จ๋า อุ้ยลงใหม่นะ อันนี้ล็อตลงใหม่เลยนะ
ใช่
ใส่ลายมากแม่
อันนี้รู้สึกว่าทำไมมันไม่เป็นแบบ
หึ
หูยผ้าดีจัง
ขาสองตัว
ลูกค้า
นะครับ
สามพันเจ็ดพอพี่จวดจ้าด
ไม่เห็นป้ายเลย
นอติก้าค่ะ นอติก้า
ไม่
แบรนด์แบบดีๆ ผ้าดีๆอ่ะลูกค้า
ป้ายห้อยครับ ใครโดนหวยกินรีบเอาของไปซื้อ
หุย
เอ้ยไม่ใช่
รีบซื้อของไปขาย
เออ รีบซื้อของไปขายเลยพี่ แต่ถ้าใครถูกหวยก็รีบมาต่อเงินต่อทองกันเลยจ้ะ
คาโก้เห็นไหม มีคาโก้ให้ลุ้นครับผมนี
โอ้โหแล้วดูดู
่
ดูดูดู
สีนี้หล่อมากเลยนะสีแบบ
เท่มากเลยอะ
สีลายพรางๆอ่ะเดินป่าเดินป่า made in
Docker
ตัวนี้ made in ฮ่องกงนะนี่
นะ
โอ้โหอุ้ยตูดใบโพว่ะ ตูดใบโพว่ะเฮ้ยแบรนด์อะไรอ่ะ
แต่พวกนี้เด็ก
ไบโพล่าเอาไม่ใช่
พวกนี้เขาเป็นพวกแบบ เด็กสเก็ต
พี่จ๋า
สเก็ตสเก็ตเด็กสเก็ต
เออ
ใครรอมาเลยมาเลย
นี่ไง ขอเธอสเก็ต
ตรงสเก็ต
เนี่ยพี่ดูดิตัวนี้หล่อมาก
หูยหล่อมากแม
เป็นคาโก่้เห็นปะ
หล่อมากแม่จ๋า
น่าจะลอง
เนี่ย ถ้า
ทำราคาได้เลย
ถ้าพี่ได้คาโก้นะ ก็คือ
ตูดใบโพด้วยตัวเนี้ย
กำไรอ่ะ อืม
เห็นไหมตูดใบโพด้วย
ก็คือมีกำไร up
up up เวลเพิ่มอ่ะ
up ราคาไปเออ
อุ้ยพี่อันนี้มันไซส์เราเลยน่ะ
บอกก็มันมี มีบวกลบอยู่แล้วอะ
บวกลบเอานะพี่
บางที
ดูดูดู
นะยี่แปดอุ้ยหนูเอวยี่แปดเลยเหรอ
ที่เปิดคืออะไร
นี่นอติก้าอีกแล้วผม
คือของ อืม
นอติกา นี่คือลูกค้ารีดแล้วสวยมากนะ เคยเห็น
ใช่
เคยลูกค้าส่งรีวิวมารีดแล้วแบบสวยกริบเลยนะ
สวยรอยจารีดแล้ว
ใหม่เลยนะ แชร์แล้วครับ ขอบคุณค่ะพี่เอ็มอู้พี่เอ็ม
ขอบคุณค่ะพี่เอมอุ้ยพี่เอมน่ารักมากเลยอะ
พี่เอ็มแชร์ให้ทุกวันเลยอะ
พี่เอมอยากกินอะไร พี่เอมอยากกินอะไรไหม
นี่ตัวนี้ทรงลุง Dockers
หมานหมานนะพี่เอ็มนะเฮงๆนะจ๊ะ พี่เอ็มรวยแล้วก็ขอให้รวยอีกนะคะ
ก็เก้า
Dockers ค่ะ ตัวนี้เป็นทรงลุง
สวยเนาะ
อืม ทรงลุงผู้หญิงก็จะใส่ได้เลย
มุกก็ใส่นะบางวันนะพี่เห็นปะ
บางวันหนูก็ใส่มาพี่
กลายเป็นทรงป้า
<laughs> คนอื่นใส่ทรงลุงหนูใส่ปุ๊บป้าทันทีปุ๊บอะไรก็ไม่รู้
ออก Dickies ใหม่กระสอบนี้
ลี
ไม่มีเนาะ
ไม่ออกลูกค้าลูกนี้ไม่ออก Dickies มันจะออกเป็นบางลูกนะ แต่ถ้าพี่อยากได้ Dickies ล้วน
มีจ้า
มีนะ กระสอบ Dickies ล้วนๆนะ มีนะ
สั่งเลย
ทักมา
ลีค่ะ ไอ้พวกแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยคุณพี่จะต้องลุ้นนะคะแต่ไม่อยาก
อืม
ถ้าไม่อยากลุ้นก็เอาเป็นรุ่นดิกกี้ล้วนไปเลย
ใช่ใช่ใช่ถ้าอยากได้ Dickies นะ หนูมี
จะได้แบบ
Dickies ล้วน
สะใจโว้ยเปิดมาดิกกี้ล้วนเลย
เออฉันไม่ต้องลุ้น <laughs> ฉันได้ Dickies ล้วนๆน่ะมี
เออ อย่างนั้นเลย
นะ Wrangler อีกตัวค่ะ สีหล่อๆสีหล่อๆใช่
สี่ร้อย เราก็จะมี option ให้ลูกค้าเลือกคุณพี่
Dickies ล้วนๆ เราก็มี หุย Converse All Star ว่ะ
ที่นี่ฝนตกไหม ตั้งแต่เช้ามา
อย่าง
ที่บ้านตกสองรอบ
ของ
Converse All Star ครับผมเอ้ย One Star ไม่ใช่อ
ตอนนี้ ยังยังไม่
<laughs>
อันนี้ <laughs> Converse ยังมาเลยพี่ดูดิ นี่กัน
Converse
ตอนนี้กัน
สีมันดีอ่ะพี่จ๋าใส่ทำงานใส่อยู่บ้านใส่เที่ยวใส่ลำลองคือใส่ได้ทุกสถานการณ์เลย
บนเลยแล้ว
สีดำดำสนิท
Dockers อีกแล้ว Dockers อีกแล้วจ้า Dockers
Dockers เยอะ
กระสอบ Dockers ล้วนก็เคยมีนะแต่หมด
ด็อกเกอร์
เคยมี ใช้คำว่าเคยมี
เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีอะ
อืมเดี๋ยวนี้มันแบบไม่มีอ่ะ
เกอร์เลย
พอ Converse มาได้ไงวะ
อืมมี Converse มาเฉย
Converse All Star สตาร์ออนสตาร์
วันสตาร์
เนี่ย ทรงสวยอย่างนี้เลย
ใครสนใจสั่งได้เลยนะคะ
อืมผ้าดีอ่ะล็อตนี้ของมาสวยนะลูกค้า เปื้อนเสียมีบ้างนะแต่จะอยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่น้อยนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์บวกลบเนาะ
แบรนด์ลีค่ะ ผ้าดีค่ะ
พี่กองแก้วสวัสดีค่ะมาเติมของเร็วพี่กองแก้ว
กองแก้วรอสกอตหญิงเดี๋ยวรอรีวิวก่อนเนาะพี่กอง
พรุ่งนี้อ่ะเนาะถ้าจะมีมา
ป้ายใหม่ ป้ายใหม่ไงพี่กองแก้วเขายังไม่เคย
หรอ กองแก้วรีบมาเอฟเลย
ตูดใบโพตัวนี้
อุ้ยอย่างสวยเลยอ่ะของจริงสีสวยมาก
ตูดใบโพ ทรงหล่อๆเลยครับ
ปิดหลังแล้วก็สุดท้ายแล้ว เจ๊
สีมันแบบคุมโทนอ่ะพี่พี่ขายได้ง่ายนะเนี่ยทรงขากระบอกเนี้ยเนาะ
อืม
เห็นไหม ใครรอเนี่ยพี่อู้จัดได้เลย
โปโลลับ โปโลลับตัวนี้พี่ทรงอย่างสวย
แรงเลอร์
โปโลลับค่ะ อุ้ย โปโลลับครับผม
Wrangler ค่ะ Wrangler Wrangler แพทกดรับใน iPad ให้หน่อยดิ
Dockers ค่ะ
ไปให้แพทคุยหน่อย เดี๋ยวจะต้องปิดไอ้นี่แล้วล่ะมั้งลูกค้า
อุ้ยตัวนี้
โทรอ่ะ
<laughs> ปิดการโทรเข้า
จริงๆเพราะว่าเวลาเราไลฟ์อย่างเงี้ยแล้วลูกค้าโทรมาบางทีเสียงมันตัด บางทีเสียงมันตัดอะเนาะพี่เนาะมีอะไรโทรเข้าเบอร์ดีกว่าหนูว่า นะพี่เนาะ เพราะบางคนก็อาจจะไม่เห็นเราไลฟ์ไงแบบเกิดโทรพอดีแล้วเรากดสายทิ้งเดี๋ยวพี่จะเข้าใจเราผิดอีกว่าเอ้ยโทรไปก็ไม่รับกดสายทิ้งอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะพี่นะ
ลีลี ไลฟ์อยู่
บางทีเราไลฟ์อยู่แล้วพี่โทรเข้ามาอย่างเงี้ยเนาะ โทรเข้ามาในเพจอะมันมันกดรับไม่ได้อะค่ะ
รับแล้วมันตัดอะ
ใช่แล้วบางทีเราไลฟ์เสียงหายหรือเรากดสายทิ้งเดี๋ยวจะเป็นการเข้าใจผิดกันเดี๋ยวจะขอปิดเลยดีกว่าพี่ มีอะไรเราโทรเข้าเบอร์เบอร์ร้านได้เลยนะคะเดี๋ยวไปดูกันพี่ว่ากระสอบนี้ได้อะไรบ้างเนาะ เราไปดูกันเลย
เนี่ย
เชอะ โอ้โห ลี ลีเด็กช่าง อุ้ยอันนี้แบรนด์นะพี่นะ แบรนด์ก็จะมีให้รุ้นบ้างนะคะ Gap Wrangler Gap Gap นะจ๊ะอุ้ยโปโล
เนี่ยแรงเรื่องงานเก่านะ
อุ้ย Wrangler หลายตัวอยู่เด้อ
สามตัว
นี่ตูดใบโพก็มาครับ เนี่ย cargo ก็จะมีให้ลุ้นนะคะพี่พอหอมปากหอมคอเนาะ อันนี้เป็นแบรนด์นะคะ นี่แชป แชปอุ้ย Wrangler เยอะอยู่นะเนี่ย โปโลค่ะ ทอมมี่ ซี เค อุ้ย ซี เค มาด้วยเหรอ
โอเคตั้งสองสามตัวนะ
อ่ะใครสนใจแคปหน้าจอเลยพี่ลงใหม่ๆสดๆ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ